โอ้ใบอ่อนมาขนาดนี้นะครับกำลังหวานกรุบกรอบเลยพวกเพลี้ยจักจั่นชอบนัก หลายคนนะครับไม่ทันเดินสำรวจบางทีเราเสียชุดใบไปได้เลยสวัสดีครับเพื่อนชาวสวนครับวันนี้พี่ยามจะมาพูดถึงวิธีการป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชในขั้นพื้นฐานของพืชทุเรียนนะครับในช่วงที่ระยะแตกใบอ่อนช่วงระยะแตกใบอ่อนเนี่ยก็ได้แก่ช่วงที่เราทำใบนะครับหรือแม้กระทั่งช่วงที่เรากำลังได้ผลเนี่ยถ้าเกิดถึงรอบเนี่ยทุเรียนก็จะมีการแตกใบอ่อนพอแตกใบอ่อนเนี่ยจะมีแมลงศัตรูพืชสองกลุ่มทั้งกลุ่มปากกัดปากดูดเลยที่ชอบเข้ามาทำลายใบทุเรียนของเรากลุ่มปากดูดที่สำคัญนะเพลี้ยจักจั่นอันนี้ถ้าโดนเมื่อไหร่นะ มันทำลายใบได้ทั้งต้นเลยลองลงไปก็เป็นพวกเพลี้ยไก่แจ้ก็ร้ายเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นกลุ่มปากกัดเนี่ยจะเป็นสองกลุ่มที่โหดร้ายกลุ่มแรกคือพวกกลุ่มหนอนกลุ่มหนอนเนี่ยถ้าเกิดมันเข้าทำลายนี่ก็กัดใบเรา ได้เป็นต้นๆแต่หนอนเนี่ยเดี๋ยวมากมันจะไม่ระบาดพรึบหรอกมันจะมาเป็นต้นๆนะครับแต่ที่ระบาดพรึบเพลี้ยจักจั่นอันนี้ในการป้องกันกำจัดพวกกลุ่มเพลี้ยแล้วก็กลุ่มหนอนกลุ่มแมลงปากกัดในช่วงนี้ ก็แนะนำถ้าเกิดเป็นทุเรียนปลูกใหม่ทุเรียนที่ยังไม่ให้ผลผลิตเนี่ยพี่ยามก็จะแนะนำสารพวกพื้นๆนะครับกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มสี่อย่างในมือพี่ยามนี่กลุ่มสามที่เพื่อนๆรู้จักกันดีนะครับแลมด้าไซฮาโลทินอันนี้เป็น สูตร อี ซี นะครับสูตร อี ซี ก็หมายถึงว่ามีน้ำมันผสมอยู่ก็ให้ระวังในเรื่องของการฉีดในช่วงที่มีดอกหน่อยนึงแลมด้าไซฮาโลทินเนี่ยอยู่กลุ่มสามกลุ่มสามเนี่ยก็ มีหลายตัวที่น่าสนใจนะครับมีเดลต้าเมทินมีไซเปอร์เมทินมีแลมด้าไซฮาโลทินอย่างของบริษัทไซมาเคมีเขาชื่อไซทิลไซทิลเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มสามเป็นพวกยาน็อกฉีดแล้วตายเลยเกษตรกรชอบมากเลยแต่ใช่ไหมไอ้ยาน็อกเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้เกิดการดื้อยานะครับหลายๆพื้นที่เนี่ยมีรายงานการดื้อยาของไซเปอร์เมทินของแลมด้าไซฮาโลทินของไบเฟนทรินนะครับก็อาจจะขยับไปใช้กลุ่มอื่นแทนอย่างเช่นในมือพี่ยามนี้เป็นไทมีท็อกแซมหรือชื่อทางการค้าคือไทแอคของไซมาเคมีเหมือนกันอันนี้อยู่ในกลุ่มสี่แถมไอ้ตัวนี้ยังเป็น ดับเบิลยู จี เป็นผงนะครับซึ่งสามารถจะใช้ได้ทั้งช่วงใบอ่อนที่ไม่มีผลผลิตแล้วก็ช่วงที่กำลังมีดอกมีอะไรก็ใช้ได้เหมือนกัน อันนี้บอกว่าถ้าเกิดใช้ตัวนี้ไปแล้วสองรอบเอ๊ะทำไมมันยังดื้อยาอยู่ต้องสลับกลุ่มแล้วไปถึงร้านก็บอกอ่ะเดี๋ยวเอาตัวไดโนซิโฟแลนไปของไซมาเคมีชื่อไซมาฟู อันนี้ไม่ได้นะอยู่กลุ่มเดียวกันอยู่ในกลุ่มสี่เหมือนกันถือว่าเราสลับไปใช้อันนี้ไม่ได้เราต้องสลับไปใช้อย่างกลุ่มสองนะครับไซนิลหรือว่าชื่อสามัญก็คือพิโฟนิลอ่ะอ่าอันนั้นใช้ได้เพราะถืออยู่คนละกลุ่มกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เพื่อนชาวสวนนะครับหนึ่งก็คือช่วงที่เราแตกใบอ่อนเนี่ยให้เดินสำรวจต้นว่ามี แมลงศัตรูพืชเข้ามาทำลายมากไหมเขามีข้อมูลทางวิชาการนะครับยกตัวอย่างเช่นว่าเจอเพลี้ยจักจั่นเนี่ยถ้าเจอ สี่ถึงห้า ตัวต่อต้นเนี่ย ต้องรีบจัดการเพราะว่ามันทำลายล้างรุนแรงแต่ถ้าเป็นพวกเพลี้ยไก่แจ้ ต้นหนึ่ง เจอได้มากนะครับมากกว่าสิบยี่สิบตัวอ่ะก็ยังไม่เป็นไรยังปล่อยผ่านเขาเรียกว่ามีการทำลายล้างในระดับเศรษฐกิจก็คือว่าเป็นระดับที่ถ้าเกิดเราปล่อยให้แมลงเข้ามามากกว่านี้แล้วเนี่ยมันจะทำให้เราสูญเสียต้นพันธุ์สูญเสียผลผลิตที่เราทำไปเราก็ต้องมีการฉีดควบคุมด้วยสารเคมีป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชบริษัทไซมาเคมีก็เป็นบริษัทที่จัดจำหน่ายเคมีการเกษตรนะครับในสามกลุ่มที่หลักๆที่ขายก็คือกลุ่มป้องกันแมลงศัตรูพืชกลุ่มป้องกันโรคพืชแล้วก็กลุ่ม วัชพืชนะครับแต่ละกลุ่มก็จะมียาหลากหลายชนิดให้เพื่อนชาวสวนเลือกใช้ไซมาเคมีเองก็พยายามเน้นนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพให้เพื่อนพี่น้องเกษตรกรใช้แล้วก็เน้นที่การใช้อย่างถูกวิธีเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับก็ขอให้เพื่อนพี่น้องเกษตรกรลองศึกษาและก็นำไปปรับใช้ตามความเหมาะสมนะครับสวัสดีครับ